ตรเซียนของโคตรเซียนโอ้
ไอ้เหี้ยมึงดองเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้เต้
เท่ากันไหมครึ่งแก้ว
เออ คุณเป็นคนดีมากเขาเองอ่ะที่เหี้ยผมว่า
ไอสัตว์กูไม่ไม่เคยนอกใจใครเลย
Jerome Jerome
สภาพสภาพ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ น้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่น่ารักนิสัยดีแม้จะตีกะหรี่ในยามวิกาล
โอเคครับผมสวัสดีครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มนะครับก็ตอนนี้ พวกผมก็จะเล่นป๊อกเด้งกันนะครับใครที่แบบ ได้แต้มน้อยที่สุดก็คือเราจะเดิมพันกันนะครับ แล้วก็เหี้ยไม้เซลฟี่ขา
แม่ทำเชี่ยอะไร
ขาหักไอ้เหี้ยก๊อตไอ้สัตว์เท่าไหร่นี่มึงซื้อมาเท่าไหร่นี่
เหี้ย
พังแล้วสัตว์ทิ้งไปเย็ดแม่
โอ้โห
ไม่เป็นไร เราสามารถเดิมพันได้ก่อนที่จะรู้แต้มของคู่ต่อสู้นะฮะว่าเขาได้แต้มเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่น
มึงตั้งตั้งตั้งยี่เหี้ยแม่งไม้เซลฟี่นี่
เอา
เหี้ยแม่อู้
เอาสัตว์ทิ้งไปเออเย็ดแม่
แม่งพังหมดเลยสัส
ซื้อมาเท่าไหร่นี่
ไม่รู้ไอ้นี่ไม่ใช่ของกู
ก็ ก็คือ เราสามารถเดิมพันได้ก่อนที่จะเปิดไพ่นะครับเดิมพันได้ว่าจะให้ จะให้คู่แข่งเราแบบทำอะไรนะครับสามารถเดิมพันได้ก่อนที่จะเปิดไพ่แล้วก็ถ้าเราแต้มก็คือไปดูกันเลยฮะ
มึงไม่ไหวแล้ว
Jerome แจกกล้วย
ก็คือการเดิมพันอ่ะ สามารถเดิมพันกันได้ระหว่างกันเองสมมติว่าผมเดิมพันกับไอ้นี่ไก่เต้ใช่ไหมก็ สมมติว่าเดิมพัน
ดีดนิ้วสอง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 ทีก็จะไปแค่สองคน
ก็จะโดนกันสองสองทีกันทั้งวง
เมื่อคนอื่นมาอธิบายดีกว่า
ใช่ แล้วถ้าแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
ถ้าสมมติว่ามันมีเด้งสองเด้งสามเด้งก็จะโดนเพิ่มคูณเข้าไปสามครั้งสี่ครั้งเอ้ยสองครั้งสามครั้ง
กูว่าเริ่มกูว่าเริ่มเลย
Jerome แจกกล้วย
เล่นกันเลย
ยังไม่ยังไม่ได้จั่วเนี่ย
โอเคมามาเดี๋ยวเราสลับกันถ่ายไว้เพื่อน โอเคผมนี่ก็เป็นแต้มของผมนะครับ โอเค
โอเค เอาไหมเอาไหมเอาเอาเพิ่มไหมมึงอ่ะเพิ่มไหม
ไอ้เหี้ย มากูขอขอเพิ่มขอเพิ่ม
โอเค
สัตว์เอ้ย ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย โอเคเต้
เดี๋ยวมึงเจอของ เนี่ย นี่ของผมครับของผม
ไอ้เหี้ยอ่ะแล้วก็ส่งเดี๋ยวมึงส่งต่อส่งต่อให้บอก
ไหนวะ โอ้โห แม่ง
โอ้แม่งเอ้ย โอเคเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไพ่ให้ครบทุกคนก่อนแล้วล่ะ
กูว่ามันต้องมีต่ำกว่ากู
เดี๋ยวดูไพ่ให้ครบทุกคนก่อน
ไพ่ของผมมาอย่างสวยเลยนะครับ
สาม ไอ้เชี่ย
เราดูใบที่สามกันนะครับผม
โอเค
ไอ้เชี่ยเน่าทั้งเกะเน่าทั้งวงกูว่า
โอเคแล้วก็
ที่จริงแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวอยากให้ดูให้ครบทุกคนก่อนนะแล้วเราค่อยเดิมพันไหม
แบบนี้ ที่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 จริงแบบเนี้ยเอามาเนี่ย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 
moonwalk moonwalk
เหี้ยแต่ละคนนี่อารมณ์
ฮิฮูเดี๋ยวตั้งแล้ว My God ไอ้ King King แหม่มครับผม
ไอ้เหี้ยบอดไอ้สัส
โอเคกูได้สี่แต้มยังแต้มเยอะกว่า
กูสองแต้มกูบอกนะ
เกมนี้คือไม่มีการเดิมพันมาก่อนนะครับก็ถ้าจบลงใครใครที่น้อยที่สุดก็เดี๋ยวดีดนิ้วไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว
อ๋อลอง ไม่
ดูไพ่กันดูดูเราดูไพ่กันครบทุกคนเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยเดิมพันกันนะครับแล้ว
ตานี่ก็เทให้ดูกันไง
มึงทำหน้าอ่อยอะ
ก็ค่อยวางไพ่กันนะครับผม
มึงทำหน้าอ่อยอะ
โอเคผมเดี๋ยวรอบนี้เราดีดนิ้วกันก่อนนะชิวๆนะครับผมก็โอเค
Jerome แจกกล้วย
ป้าเข้าไปคนละทีนะผม
ครับ คนที่เพื่อนรักอืมไอ้เหี้ยแป๊กกว่า
เฮ้ยนี่ดีดแรงนะมึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันเก็บทุกรายละเอียดเว้ย
หลายๆแต่เงียบนะมึง
เด็ด
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดีหลังยังยังยังดีแค่แบบนี้
ดู detail
เดี๋ยวมึงเจอแบบนี้แล้วมึงจะรู้สึก
แล้วแบบดู detail การสัมผัส ไม่ธรรมดานะผม นี่
มึงกองไม่นิ่งนะกูว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการดูไพ่รอบวงก่อนที่จะเดิมพันกันนะครับผมโอเคนี่เป็นไพ่ของผมนะฮะโอเคเดี๋ยวส่งต่อไปให้เต้นะฮะโอเคเราจะดูไพ่รอบวงก่อนที่จะเริ่มเดิมพันกันนะครับ
อ่า
ดูไพ่ทุกๆคนก่อนนะฮะ
นี่ไผ่ของโคตรเซียนนี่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  นี่
นี่หยิบไพ่เหลาเลยกูว่า
ไม่แพ้ผม
ชิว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  ชิวชิวจัด
ชิวเลย กูว่ามีกูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่พวกกูสามคน
ของผมนี่ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ต้องจับได้แล้วมั้งน่าจะพอดีพอตัวแล้วแหละพอใจแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
เอาไหมหลำ มึงเอาหรือเปล่า
เฮ้ยขอเอาเอาโอเค ขอใบหนึ่งก่อนขอใบหนึ่งโอเคผมขอใบหนึ่งนะฮะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าขอเลยสัตว์
เฮ้ยขอพนันเพิ่มได้ไหมเฮ้ยกูขอพนันเพิ่มได้ไหม
มึงจะพนันอะไรมึงว่ามา
ถ้ากูชนะมึง มึงต้องพูดขี้ในตู้คนละลำแบบสำเนียงอ่างให้กูฟัง
เอาแล้ว
แล้วแล้วถ้ากูชนะมึงกูจะได้เอ้ยถ้ากูชนะมึงอะ
มึงจะเอาอะไรกี่แก้ว
กินยาดองแก้วเดียวพอ
อ่าได้เพื่อน
อ่ะไหนไหนใครใครขอไพ่มั่ง
ไม่มีใครขอไม่มีใครขอ
ไม่มีใครขอพวกมึงไอ้เหี้ยพวกมึงมั่นใจมากนะ
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
ไอ้สัส
เปิดเลยไหม
เอ้ยมึงเปิดดิมึงเปิดดิ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉากเอาเอาฉากแบบปลาทีละคนทีละคนเนี่ยตึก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 เยอะ
ไอ้เหี้ยกูหมอบได้ไหมว่าเต้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มึง
หมอบก็แพ้
เอาฉากแบบแบบตีตีตีแบบลงทีละคน
สังเวียนพนันเพื่อนสังเวียนพนัน
เอาเอาฉากแบบลงทีละคนดิ้
โอ ยเหี้ย
เฮ้ยเอาฉากแบบอย่างนี้ทีละคนมา อ่ะเริ่มเริ่มจากคนมา
เอาเอาเปิดเปิดมึงเปิด แทนแทม
ห้าแต้มครับผม อ่ะ
ของก๊อตห้าแต้มครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงค่อยๆตีตีตกลงตกลง
เอาเลย อันนี้ของบอมบอมเจ็ดแต้มครับ
เจ็ดแต้ม
มาดู
ป๊อกหนึ่ง
เชี่ย แม่ง มึงพูดเลยเดี๋ยวนี้ของกูแปดแต้ม ขี้ในตู้คนละลำมึงลุกขึ้นมา
สำเนียงอาย
มึงลุกขึ้นมาเร็วๆมึงเคยพูดอยู่มึงอย่าเนียน
ถ้าพูดถ้าพูดแล้วจบใช่ไหม
เออก็คือว่าตื่นตื่นตื่นขี้ในคู่ตื่น เหี้ย
เออ
นะ
อย่าเป็นลมเชียวนะมึงไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาอย่างอื่นได้ไหมเอาอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้มึงพนันกับกูแล้ว
กูจำไม่ได้แล้วกูพูดไง
แม่ตื่นตื่นตื่นขี้ในตู้คนละลำ
ไม่เยี่ยมากเลยเต้สัตว์
เอ้ยไม่ไม่เป็นไร
เอาเอาเอามีอะไรบ้าง
เร็วๆ ตื่นตื่นตื่นขี้ในตู้โคละลำภาษาอ่าง
เดี๋ยว
อ่างเถิดเทิงอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอไอ้หลำตัดใส่เสียงมึงเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีในตู้คนละ พอได้เต้พอได้สัตว์ไม่กูกูเมาอยู่แต่กูมีสติไอ้เหี้ยพอได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกลับกูกลับไปเดี๋ยวกูไปตัดเบือตัดตอนนี้ทิ้งไง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้มันมีการเดิมพันกัน
องแจกไพ่ โอ้ยเหี้ยชอบใจได้มึงไอ้สัตว์ แจกไพ่ได้ไอ้เหี้ยเต้เอา
โอเค
ไอ้เหี้ยถ้าเราไม่เข้าปากกูไม่พูดได้จริงไอ้เหี้ย
สุดยอดเรดกู
โอเค โอเคก็นี่ก็ ไพ่ของผมนะครับผม
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูไพ่คนต่อไปกัน
อันนี้ของผมครับ อันนี้เต้เต้เองเต้เต้เอง
มึงก็เดิมพันกันด้วยดิสัตว์ไม่แม่
นี่นี่นี่
เอางี้ไหม
เราปล่อยให้
โคตรเซียนโคตรเซียน
สองคนเล่นกันเอง
เอาบอกให้บอมบอม
กูจะไม่ขอไพ่แล้วจริงๆ
กูขอดีสามทีทุกคนเลย
ให้ผม
เดี๋ยวรอถึงมึงก่อนรอถึงมึงก่อนเดี๋ยวรอมาถึงบอมไม่เดิมพันใช่ไหมเดี๋ยวมึงถือถึงใครใครจะเดิมพันก็พูดเลยนะ
เอานะ ดูดูไพ่ผมไว้ดีๆนะใครที่โดนคนสุดท้ายผมขอสามทีพอ
ว้า
แม่งมั่นใจมาก
เชี่ยอ่ะ เดี๋ยวมันด้วยไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่
กูก็ไม่กล้าด้วยกู
ดวงซวยอยู่ที่มึงไงตอนนี้
ก็ก็ กูกูกลัวว่าถ้าเกิดขอมาไอ้เหี้ยมันจะเกิน อ่ะกูทิ้งเลยแล้วกันนะกูทิ้งเลยกูว่ามันต้องมีคนน้อยกว่ากูอ่ะ
เฮ้ย มึงมั่นใจนะมึงมั่นใจนะไอ้อ่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนโดนคนโดนน้อยสุดอาจจะโดน
ที่ได้กูรอดแล้วได้กูรอด
คนโดนน้อยสุดมันจะ
ไอ้เหี้ยไอ้ทำไปยังกี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนนั่นแหละ
เอ อ เอาบอมบอมไปก่อน
เท่าไหร่วะ
แต้ม
ห้า
ห้าแต้มเห็นไหมกูยังกูยังเยอะกว่าห้าเว้ย
รอดแล้ว
คนนั้นเพิ่มหมากูว่า
มึงจะพนันอะไรเพิ่ม
อ่ากินเหล้ากินเหล้าครึ่งแก้ว
มึงมึงเล่นไก่ก๊อตไอ้สัตว์
เอากูชนะแล้ว
ไม่ไม่ไม่มัน
กูได้หกมึงนุ่นไอ้บอมนุ่นได้ห้าไอ้สัตว์
ไม่มึงมั่นใจไงมึงเจ็ดพนันกับกูไหมเหล้าครึ่งแก้วเหล้าครึ่ง
พนันเฮียกูชนะไอ้สัตว์กูไม่โดน
แล้วก็เหล้าครึ่งแก้วมึงเอาไหมอะถ้ามึงชนะ
ไม่มึงมึงชนะกูแน่นอนถ้าเกิดมึงกล้าพนันกูไม่
ไม่กูอาจจะแพ้มึงก็ได้
ไม่ไม่
กูอาจจะถือหนึ่งแต้มอยู่ก็ได้
ไม่ไม่ไม่กูไม่เล่นอันนี้
ไอ้คนมึงดูนี่เอา
กูกูไม่เล่นเกมนี้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเอา
ใบหลังต้องเป็นเป็น
โอเค
เจ็ดนี่
เห็นไหมเยอะกว่ากูไอ้สัตว์
โดนกูสามที หนึ่งสองสาม ดังปอกทุกรอบเลยเจ็บไหมวะ
กี่ทีว่าสามทีหมดไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ ช่างมัน
เอ้ยกูดีดเลยกูดีดเลยกูดีดเลย
สวัสดีครับผมคุณคิดยังไงกับเอ่อความรักแบบ ที่เป็นอดีตนะครับ
เฮีย
คุณคิดไหมมันทำไมคุณถึงถึงพูดว่าเฮี้ยครับ
เฮีย
มันเฮี้ยไงฮะ
ตอบสั้นๆนะเขาเฮียเพราะว่ารู้ไหม ไม่ต้องคิดเฮียอะไรเลย
เฮ้ยมึงสัมภาษณ์คนผิดแล้ว
ผมว่าผมว่าเขาเองก็ไม่ได้ผิดนะครับ
เฮ้ยมึงสัมภาษณ์
มันก็ไม่
นี่
คนผิด
ผิดหรอก
ถามมึงถามคนเพิ่งอกหักนี่
มันก็ไม่ผิดหรอกแต่แบบไอ้เฮียมันก็เฮียไงเข้าใจไหม มึงทำกับกูได้ไงอย่างนั้นอ่ะจริงไหม
จริงผมก็คิดงั้นแหละคุณเป็นคนดีมากเขาเองอะที่เฮี้ยผมว่า
เออ ไอสัตว์กูไม่ไม่เคยนอกใจใครเลย
จริงผมเชื่อคุณผมอยู่กับคุณมาตลอด
กูโดนทิ้งมามามาตลอดอ่ะ
คุณเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งผมผมเชื่อว่าคุณเป็นคนดี
อืม แม่งแบบบางทีแม่งก็อยากเจอคนดีๆเว้ยแต่แม่ง
ใช่ครับ
กูบอกแล้วมึงสัมภาษณ์คนผิดไอ้เหี้ย
ไม่เคยเจอ
ใช่อย่าไปรักคนที่ไม่ดีเลย
นี่มึงถามคนเพิ่งอกหักนี่
เชื่อ คุณต้องรักเด็กจริงดวงของคุณอ่ะคุณต้องรักเด็กคุณต้องอยู่กับเด็กเด็ก
พูดกับตัวเอง
คือ <laughs>
ไอ้สัส
ไอสัตว์เอ้ย
เข้าตัวนี่หว่า
หัวใจคนไอสัตว์ไม่ใช่ใบไม้
เหี้ยไม่น่าเล่นกับมึงเลย จริงไหม
อะไร
ดวงคุณอ่ะมันอยู่กับผู้หญิงที่มีอักษรนอนหนูผมเชื่อผม
น้องหนูอะ
ใช่ชีวิตคุณจะ
น้อง หนู น้องหนู
น้องหนู
นุ่น
นิ่ม
บ้านั่นแหละคุณเชื่อผมชีวิตคุณจะเจริญ
ใครวะใครวะ น้ำ
ไอสัตว์ กูไม่เล่นกับมึงไรสัตว์
Jerome แจกกล้วย
ขอเดิมพันหนักๆกันหน่อยดิ
มึงถ่ายรูปกูแม่งอย่างใกล้เลยไปหน้าประชิดเผาขนเลยสัตว์
รอบนี้กูมั่นใจกูไม่จั่วเพิ่มด้วย
นี่ยังไม่จั่วนะครับกำลังจะจั่วนะครับผม เฮ้ย โอ้โหขอเพิ่มมา
เอาเพิ่มไหม
ไม่เอาไม่เอา
ขอเพิ่มขอเพิ่ม มานะครับ
ใบที่สามมาแล้ว
น่าจะ ได้อยู่ ใบที่สามนะครับ
เชื่อกู
สีหน้าอย่างนี้
ได้อยู่เนี่ยแหละไม่
เอ
สีหน้า
ยาก่
อ
แบบนี้กูว่า
เท่าไหร่วะบวกเลขหน่อย เอ่อโอเค ได้ได้ได้ส่งให้บอมบอมต่อ
กูอ่านจากสายตาแล้วกูว่าไม่ไม่ถึง
ผมนี่พอแล้วครับ ระดับนี้นี่ไม่แพ้ใครแน่นอน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่แปดก็เก้า
ไอ้ผมเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยนี่น่าจะได้เจ็ดแต้ม
ผมเหมือนกันผมบอกเลยว่าเหมือนเหมือนคราวที่แล้ว สามที
คุณกล้าเดิมพันเพิ่มมากกว่านั้นไหม
ไม่ไม่ได้สามทีไม่ไม่สามทีอย่างนั้นนะคือคูณสามุ
มากกว่านั้นเปล่าค ณกล้ามากกว่านั้นหรือเปล่า
คูณสาม
โอเคทุกคนมีใครเดิมพันอะไรเพิ่มไหม
กับมึงได้ไหม
ของกูคูณสามอ่ะ
มึงจะเดิมพันอะไรอีก
เหล้าครึ่งแก้วพอ
อย่าดองอย่าดอง
อ่า
มึงจะพายใครไอ้ยาดอง
อย่าดองครึ่งแก้วพอมึงเอาว่ะ
ไอ้เหี้ยกูแทบจะล้วงคอแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์
กูถือสามใบน้อยมึง
ทำไปเออกูยอมกินครึ่งแก้ว
โอเคกูชอบแบบนี้เพื่อน
กูให้ดีดเพิ่มอีกสิบที
เอ้ยคราวนี้กูดีนะกูไม่ยกให้นะโอเค
เออสิบทีเปิด
แปด แปด
แปดแต้ม ไหนกูดูมึงดิ
เจ็ดสองเด้ง
โอเคมาที่มึง
หกที
มึงว่าไง
กูอะโคตรเสียงมึงรู้จักเกาจิ้งไหม
มึงทิ้งดิ
กูอะเกาจิ้ง
เอางี้คือ
กูอะอาจารย์เกาจิ้งไอ้สัตว์
เอาถ้าถ้าถ้ามึงน้อยกว่า
แปดแต้ม
เรียบร้อย
แปดแต้มเท่าไหร่
เรียบร้อย
แปดแต้มครับผม ก็แค่แดกเหล้า
แปดแต้ม
เฮ้
เอายังไงดีวะ
เท่ากันเหรอ
ไอ้ก๊อตโดน
เออ
คูณสาม
แล้วก็แดกเหล้าด้วย
ไม่มึงคุณเดิมพันกับสองสองคนไม่เกี่ยว้ดิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่คุณเดิมพันกับสองคนเอากูคูณสามเอามึง
โอ ยไม่ได้แล้วมันต้อง ไอ้นี้มันต้องแบบ
กี่ที
สามที
มันเน้นๆนะดังป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อเอาเน้นๆนะ เดี๋ยวมึง
มึงทีเดียวเอ้ยมึงสามทีมึงก็ได้
กูจะให้ สามทีมึงพูดเอง
สามที พูดเองคูณสาม
โอ้ยแป๊ก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดอง
มันไม่สา
ไอ้สัตว์เดิมพันไปเองแล้วด้วยไอ้สัตว์
เอ้
อืม
ย ไอ้โอ้ยนี่มา
เอาเน้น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 
นี่มาเงียบๆมันแต่มาแรงไอ้เหี้ย
โอเค
นะ
แค้นที่กูจะจำนะ
โอเคนะฮะรอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะ
กูรอไว้
เดิมพันอะไรแบบเดิมพันกันหนักๆกันหน่อยทุกคนเราก็เล่นกันมาประมาณสิบสี่กับสิบห้านาทีแล้วนะครับผม
เนี่ยก็หนักสุดก็มีแค่นี้แหละ
ก็นี่ก็เป็นยาดองที่ดองมาประมาณยี่สิบห้าปีก่อนที่เราจะเกิดกันนะ
เอ้ยเมื่อกี้พวกมึงชนแต่พวกมึงก็กินกันทั้งคู่ดิ
ไอ้เหี้ยมึงดองเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้เต้
ไม่ไม่ไม่เท่ากันไง
ชนกันไงกินทั้งคู่ไงกินมีใคร
ร่างไม้
มีรากไม้แล้วก็เลย
ร่างไม้จากประเทศนอก
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ made in China แน่นอนอันนี้ของแท้ไอ้สัตว์
นะผมเล่าไม่ใช่ Make in China นะครับผมไม่ใช่เหมือนกับหัวใจของคนบางคนนะฮะ
อ่าใช่ครับพี่ใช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 ่
ครับผมอันนี้เป็นความรู้สึกจากคนคนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ made in Mexico ของแท้ครับผมของแท้
ส่งมาอย่างไกล
ของไชน่าผมไม่เล่นครับผม
โอเค เรามาดูเกมที่เท่าไหร่กันวะ
เหล้ามัน แม่งตาแม่งไชน่าชัดๆไอ้เหี้ยบอกไม่ใช่ไชน่า
ไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวป้อมกูขอก่อน กูเป็นคนเปิดก่อนกูขอกูขอไพ่ก่อน
โว้ย
ให้กูใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอไพ่ก่อน
ก็
เหี้ยนี่ขนาดขอไพ่นะไป ไอสัตว์เอ้ย
นี่นะครับมาดูไพ่ของ อาจารย์เกาจิ้งกัน ป๊าบ
มันต้องมีคนน้อยกว่ากูแหละกูว่า
ป๊าบ
มันมีคนน้อยกว่ากูหรือวะ
คือว่าไม่ใช่ผมแน่นอนที่โดนนะครับ ให้ผมผมต่อครับผม
ผมก็รอดแน่นอน แบบนี้นะ เอาก็
ผมนี่ดูดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดเท่าไหร่นะ
เพิ่มไหมเพิ่มไหม
อ่ารอดแล้วผม เอาเลย
หลัง
กูเห็นแล้ว
อย่าหนี
กูเห็นแล้วกูเห็นแซวกูไม่ใช่แซว เห็นแววแล้วเนี่ยไอ้คนโดนเนี่ยเห็นหน้าคนโดนไหมเนี่ยเนี่ยหน้าโดนไหม
กูว่ามึงต้องไป
เดิมพันไหมเดิมพันไหม
มึงต้องไปทำบุญบ้างแล้วแหละ
เดิมพันไหม
ไม่เดิมพันได้ไหมวะ
ไม่ได้
ไม่เดิมพันได้ไหม
ไม่เอา เอาแบบ
ได้ แล้วแต่
อ่ะดีดนิ้วเอาใครจะเดิมพันกับกูมึงหรือว่าใคร
กูกูเอง
มีแต่เต้เหรอไอ้ก็บอกไม่เล่นบ้างเหรอ
เอ้ยพวกมึงเอาเอากับมันหน่อยดิ
เอ้ยมึง
สงสารเนี่ยสงสาร
เฮ้ยมึงเอากับมันมึงเอากับมัน
คูณสาม
เฮ้ย
โกคืน
คูณสาม
คูณสามโกคืน
คูณสามเลยไหม
เออ
เออแก้วเอ้ยเหล้า
มึงอ่ะ
ก็คือว่าคูณสามเป็นเป็นสามแก้ว
อย่าดอง
นะ
ไม่เอาเลยไหม
ไม่แก้วแก้วหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอแก้วเดียว
เฮ้ยมึงไม่กล้ารับคำท้ากูเหรอ
เจ็ดแม่
เออ
ไม่กล้า
เออ แม่งเหี้ยมึงกากอ่ะ มึงมีสามคนเอง
เอาลงนะลงพร้อมกันนะ
ไอ้เหี้ย
เอาแบบนี้ป่ะ
มึงอาจจะชนะใครก็ได้สักคน
สามคนแก้วหนึ่ง
ฮะ
สามคนแก้วหนึ่งเต็ม
สามคนคนละแก้ว
ไม่ไม่ไม่มึงอ่ะแก้วหนึ่งเต็มถ้ามึงแพ้
ใครแต้มน้อยกว่ากูต้องโดนเพิ่มเอ้ยต้องโดนโดนกับกูด้วย
เออได้ โอเค
มันต้องมีคนแต้มน้อยกว่ากูว่ะ
อ่ะนะวัน
อ่า
เดือน ปี ผม
สี่แต้มเองไอ้เหี้ย
อ่าเอาไปเลยเพื่อน
เก้าแต้ม
เรียบร้อยเจ็ดแต้ม เจ็ดแต้ม
จุดจบครับจุดจบ จุดจบครับผม
สีหน้าของคนโดน
จุดจบของเจโรม
เศร้าเลย
Jerome
เจโรมนะครับผม
ถึงกับเศร้าเลยครับ
ไอ้เหี้ยเต้กูจะล้วงคออยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
อันนี้คือ จุดจบจุดจบของ Jerome
น้ำเปล่าก่อน
จุดจบของ Jerome นะครับ
เหี้ยเย็ดแม่
นี่นะครับ Make in Mexico ครับผมอันนี้แก้วนี้ Make in Mexico
Made in เบตง
อ่านี่ครับผม Jerome ครับผม
โอ้เย็ดแม่
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำอะไรทำให้สุด
กินไปสี่แก้วแล้วมั้งไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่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 ต้องนับนะ
แก้วเดียวพอได้ไหม
อย่าไปนับ
แก้วเดียวนะ
เออแก้วเดียวไง
นี่ถ้าถ้าพ่อกับแม่ดูอยู่ผมผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันเป็นเกม จริงนะ
Jerome แจกกล้วย
ลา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 
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ กูจะไม่เดิมพันใหญ่เลย
เสียงออกเฉยเสียงออกเฉยเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเออ มึงหันไปหาคนกินไพ่ได้ไหม
เสียงออกเสียงเสียงออกเฉยเลย
เออ พวกมึงเลยไอ้สัตว์ โอเค เหี้ยแม่งจะหมดแล้วไอ้เต้สัตว์
เฮ้ยกูว่าเรียกพ่อกูมาเล่นป๊อกเด้งกับพวกกูดีกว่า เอาไหม ท้าท้าโคตรของโคตรเซียน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้อาเช็คไพ่ดิเช็คไพ่ดิครับเช็คไพ่ดิ
โอ้ยเหี้ยท้าเลยแก้วหนึ่งพร้อมพร้อม
นี่แพ้ของผมนะผม
เออใครจะใครกล้าเดิมพันกับกู
กู
ตอนนี้ตอนนี้
อ่ะ
แก้วหนึ่ง
สองพัน
แก้วหนึ่งเต็มเต็มบอมกับกู
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ดีดนี่หว่า
ใช่ ไม่เป็นไรมันเอาไปแล้ว
เออไม่ต้องเด็ดกูยกให้ ยกให้ยกให้ยกให้
ยกให้
รอเสียงเลอกูนี่โอเคบอมจะเดิมพันกับกูแก้วหนึ่ง
พวกมึงแม่ง
ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับขอจั่วขอจั่ว โอ้โห ดูดิ
ไม่รู้เลย
อะไรวะเนี่ยแม่ง
ไม่รู้เลย
เชื่ออะไรวะเนี่ยสิมเรานี่หว่า มันไม่ใช่ไพ่ที่โคตรเซียนจะถือนะเนี่ย ดูครับดู กี่แต้มวะเนี่ย โอ้โห ตายกูตาย กูตายแน่ๆ
ส่วนของผมนี่รอดแน่นอน ไม่แพ้ใครแน่นอน
กูไม่ได้เดิมพันเพิ่มเว้ย
โอ้สายละ
ส่งไปให้ Jerome Jerome
สภาพสภาพตอนนี้คงจะแบบว่าไม่ไหวแล้ว
สภาพ Jerome
ไอ้เจโล
เจ้าของช่อง เจ้าของช่องน่าจะไม่น่าจะไหวแล้ว
แม่งอ่อนตลอดเอ้ยมึงอย่าหลับไอสัตว์มึงเดิมพันกับเขาไว้ไอ้เหี้ย
เอาไหมเอาไหม
ไอ้กูเดิมพันอะไรไว้วะ
แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งเหรอ
เออ
ขอเป็นครึ่งแก้วด้วย
ได้ได้ให้ครึ่งแก้วก็ได้
เออเพื่อน
ไอ้เหี้ยโว้ยเลยว่ายเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงอาวุโสสุดในนี้นะมึงไอ้เหี้ยทุกคนไม่เห็นไม่น่าเด็กทั้งนั้นเลย
ไอ้เหี้ยกูเชื่อกูก่อนกูยอมไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้
เปิด
เออครึ่งแก้วนะ ครึ่งแก้ว
อ่าอ่าลงลงให้ลงให้
กูกลัวมันจะเยอะกว่ากูเนี่ย
ลงให้เฮ้ยแต่ครึ่งแก้วแต่ว่าพวกกูดีดเพิ่มสองทีเอาไหม
พวกมึงเดียดกูคนละสองทีแล้วเพิ่มเป็นครึ่งแก้ว
ไอ้ไอ้ลดลดเหลือครึ่งแก้วเพิ่มครึ่ง
เป็นครึ่งแก้ว
เอ้ยเดี๋ยวอาจจะเป็นคนไพ่ต่ำกว่ามึงก็ได้แต่ว่า
แก้วว่าอะไร
เอออาจจะรอดก็ได้
แต่ว่าแต่ว่ามึงเดิมพันกับบอมบอมถ้ามึงแพ้บอมบอมมึงต้องกิน
มันมันมั่นใจมากอะกูก็ไม่กล้าเยอะด้วย
ไม่บอกคนคนแพ้
เปิดทุกคนเปิด
เปิดก่อนเลยเจ้ามือ
เออกูว่าอะไรสัตว์กูแปดแต้ม
เก้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูดูแวว
เปิดเปิด
กูดูแววแล้วกูโคตรเซล
กูว่าแล้วกูเห็น กูเห็นไอ้บอมมั่นใจกูก็ไม่กล้าสู้แล้ว
อ่ะกูห้าแต้มครับผม สีหน้า
สีหน้าสีหน้า
กูโคตรเซียนเลยสัตว์กูโคตรเซียน
เดี๋ยวแต้มมาดิ
ไอ้เหี้ยหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มโดนแล้วบอมเมื่อกี้
แก้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
กับติดคนละสองที
ไอ้เป๋ทำไมโดนกูวะ กูกูกูไม่ได้แบบสร้างกรรมอะไรไว้กับใครเลยนะเว้ยทำไมโดนกูนี่
Jerome แจกกล้วย
กูกินใช่ไหมนี่
ใช่
โต๊ดโลมเหรอ
ใช่เหรอมึงเช็คดียัง
ใช่กูแน่ใจกูดูแต้มไล่เต้สัตว์
ว่าเช็ค กูกินก็ได้
ดีเดียววันนี้ป๋อไม่อยู่ <laughs> นิ้วนิ้วหนามมาแน่สัตว์
กูกินแล้วนะ
เออ
โอเค
ป๋อดูช่องกูนะเว้ยเต้
เดี๋ยวกูขอสั่งมันนี่มา เดี๋ยวไปเนี่ยค่อยค่อยค่อย เดี๋ยวกูจ่ายนี่ซะหน่อย
สัตว์
มีดีดเอ้ยมีดีดนิ้วด้วยเหรอ
ก็สองทีไง
ไม่ก็ของเราเดิมพันยาดองสมมติแกดีดนิ้ว
โอเค
เอาเอาเอามึงดีดมึงดีดเอามึงดีดี
มีคำว่าเพื่อนรักในในเกมนะครับผม
โอ้โหแม่งแค่นี้เหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงหันกล้องมาทางกูดิ
ไอ้ก๊อต
ไม่เฮียแม่งมีแรงแค่นี้เหรอวะ
เฮ้ยเฮียรอบหน้ามึงต้องแบบแรงกว่านี้นะเว้ยก๊อตไอสัตว์พี่ทอมลุงเธอที่ไหนนี่สัตว์ดูเขาเขาก่อน
เฮ้ย
นี่ไม่ธรรมดา
เฮ้ยโอเค ไม่ทำมาเจอเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเฮ้ย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไม่มีใครร้องต่อกูเลยมึง
เฮ้ยมึงเย็ดแม่ง
มึงสับมึงสับเฮียอะไรมึงอะไพ่เละหมดเลยไอสัตว์
สับเฮียอะไรเละหมดแล้วไอ้สัตว์ เออ
สับเป็นหมูสับเลยไอ้เวน
ตรงนี้กูสับให้มึงไม่เหลือให้กูเคี้ยวอะไรเฮีย
มึงสับมึงไม่เปลี่ยนไพ่เลยนี่
ไอ้เย็ดแม่งเย็ดแม่ง เย็ดแม่ยังไม่หยุด
ละเอียดหมดเลยไอ้เหี้ยก๊อตไอ้สัตว์
ยังไม่หยุดไอ้สัส
นามาเนี่ย
สิมเรา เฮ้ยนี่มึงบอกมึงไทยตัดวะ
ใครจะตัด พามาแต่ยาเส้น
กูเองมึงกับกูตัดกันได้
จัดไป
เซียนตัดเซียนไอ้สัตว์ มึงเอาดิ
โคตรเซียนนะมึง
เออ
เจอ
รักใครก็ได้
ไอ้เหี้ย
ขอยิ้มก่อนรักใครก็ได้ต้องไม่ใช่กับกู
ก็
เอาไหมเอาไหม
มึงไปไหนก็ไปเลยไอ้สัตว์
เอาอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมไม่เกี่ยวผมนะฮะ
เอาไหม
โอเคขอขอไพ่ไปหนึ่งบอม
เอาไหม
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดก่อน
เหี้ยไม่เอาไม่ใช่ลูกคนแล้วไอ้สัตว์กูนี่ มึงดูขนาดกูเอาไพ่นะมึงดูทุกคนดูฮะ
กูถ้าไม่เอาก็ไม่ใช่ลูกคนเหมือนกัน
เอาไหม
เอาไอ้เหี้ย อันนี้ขออภัยมาแล้วเรียบร้อย
โอ้ยแม่ใส่
เฮ้ย
ใส่หัวไม่ได้เดี๋ยวเขารู้
เชี่ยเอ้ยนี่ขนาดจั่วแล้วนะครับ เชีย กูว่า โคตรเซียนน่าจะหมดชื่อตรงนี้แหละ อ๋อ
อันนี้ น่าจะมีคนน้อยกว่า <laughs> ระดับนี้
เฮ้ยเดิมพันเพิ่มหมากูว่า
ไม่กูหมอไปแล้วไอ้สัตว์
มึงหมอมึงก็โดนรอบวงนะ
ไอ้หมอกก็ระวง
เออกูโดนรอบวง
ไม่เล่าด้วยนะเว้ยไอ้สัตว์มันอยู่กลางวง
มันไม่มีเดิมพันเล่าไอ้เต้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงหมอบ ยาดองจะหมดแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวก็หมดแล้วก็คือว่าไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
เนี่ยจะมีแต้มเยอะกว่าไอ้ก็ไอ้เต้ก็ได้ใครจะไปรู้
กินแล้ว
ไม่ลองดู
ไม่
อันนี้ดูดูดู
สอง
สอง
อันนี้โคตรเซียนของโคตรเซียน
มึงดูกูสองแต้มไอ้เหี้ย กูแดกอย่างเดียวได้ไหมกูไม่โดนดีดได้ไหม
เออได้ขอให้มึงแดกนี่
ได้
ไอ้เหี้ยกูว่าเกือบสิบแก้วแล้วถ้าถ้านับอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกมาเดี๋ยวกูถือให้
เต้สัตว์จะหมดขวดไอ้เหี้ย
เออก็ก็มึงกินให้หมดขวดก็จะได้ไม่ต้องกินอีกแล้วไง
กูสงสารเจ้าของช่องจังเลยตอนนี้ <laughs> ไปก่อนเพื่อนอะไรเงี้ยโดนแกล้งไงสัส
มึงมึงมึงรู้ไหมว่า แซดรอบเนี่ยแม่งกูแม่งโคตร โคตรมีความสุขเลยกูมีความสุขเว้ยแซดรอบเนี่ย
โคตรเฟล
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนแซดไงแต่กูแบบ
เออมึงเออ
กู กูทำให้เพื่อนมีความสุขไง
เอ้ยแม่งมึงสุดยอด
เออกูทรมาน
เดี๋ยวกูไม่แบบกูเคยแซดมาก่อนไง
เออ
รอบนี้เพื่อนแซดใช่ไหมเดี๋ยวกูจะกินให้มึงเอง
ใช่
เดี๋ยวมึงจะได้ไหมก่อน เพื่อนมีความสุขเพื่อนมีความสุขเอ้ย ยอมโต๊ดยอมกินนี่ ใส่แก้วหนึ่งกูก็กินได้
เฮ้ย
เอาเพิ่มอีกครึ่งแก้ว
เออไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยกูรักหัวไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงรูปหลังกูด้วยไอ้เหี้ยเต้ไอ้สัตว์เดี๋ยว
มึงไม่อ้วกหรอกไอ้สัสมึงเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยกินยาดองไอ้สัตว์
มึงอย่าลุกขึ้นก็พอนั่งอยู่กับที่นะ คำเตือน
กูปวดฉี่นี่เหี้ยกู
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเอออั้นไว้ก่อนเพื่อน
กูจะลุกไปฉี่อันนี้
ให้มันหมดขวดก่อนนะ
เช้ายังไงฮะ
แจก แจกไพ่เจ้ามือแจกไพ่
โอเค
Jerome แจกกล้วย
รอบนี้
กูไม่จั่วแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ขอไพ่แล้ว
รอบนี้ ของโคตรเซียนของโคตรเซียนโอ้ เหี้ย
เอาไหมไม่เอากูเอานะ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย พอก่อน
เอาไหม เอา
อ่ะ นี่นะครับนี่นะครับ ผู้ที่ยังอยู่รอดนะครับผม นี่ นี่โคตรเท่เลย แม่งโชว์แต้มเลย
โชว์ไปเลยไม่แพ้แน่นอน
นี่เอาเอาเปิดเปิดมึงเปิดนี่ไอ้เหี้ยแม่ง
เลียง เลียง
โอ้ชิเคแมมแมมคิง
เลียง
มันรอดเว้ย
เอท แมมคิงเอทว่ะ แม่งมันมา
เหลือสองคนแล้วแข่งกัน
กลับมาดู
มันแค่แมมกิ๊ก
เชื่อโอ้ย
Jerome แจกกล้วย
หรือมึงเปิดมึงเปิด
ไอ้เหี้ยพ่อใช่เรียงสามเด้ง
ไอ้เหี้ยเจ็ดแต้มไอ้สัส
ไม่ไม่ใช่เออเรียงเด้ง
ไอ้
ใช่
เดียว
เหี้ยเอ้ย
สามเด้งเรียง
นี่นะครับเจ็ดแต้มนะครับผม คนนี
โอ้
้
ย เก้าแต้ม
เก้าแต้มนะครับผมดูของโคตรเซียน ดูของโคตรเซียนนะครับ ของโคตรเซียน น่าจะได้ประมาณ เก้าแต้มนะครับ
เก้าแต้ม
น่าจะเป็นคนนี้อีกแล้วครับ
สามที
เต้ไม่เอาแล้วดีดนิ้วกูเหอะ ดีดนิ้วกูตบหัวกูก็ได้
นี่ไงยังไม่มีคนเดิมพัน
ตบหัวกูเลย
ยังไม่มีคนเดิมพัน โดนดีดนิ้ว
ไอ้เหี้ย เออดีดนิ้วเออดีดนิ้ว
เอ้ย
เดียวที่ไม่เดิมพันไอ้สัตว์เย็ดแม่ ดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้วกูดีดนิ้ว
เอาดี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 
ของกูสามทีพอกูเลียง
กูไม่รู้สึกแล้วไอ้สัตว์ก็ นิ้วกูตายไปแล้ว
นี่ ออกไปเลยนี่ นี่
นี่ไม่มีคำว่าเพื่อนในเกมนี้
นี่
โอ้
สามทีบอมบอม
เราทีเดียว
ได้ทีเดียว
อ๋อเราทีเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้ก้อนมันเด้งนะไอ้ไอ้ก้อนมันได้นั่นนะ
แกทีเดียว
ไอเลียง
นี่นี่
โอ้
หนึ่งสอง
โอ
สาม้
ยสัตว์
โอเค น่าจะหนักสุดนะคนนี้น่าจะหนักกว่าคนแซด
Jerome แจกกล้วย
กูว่าจะมากินแป๊บเดียวแล้วกลับบ้านไปนอนไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ได้เพื่อนมาในสมรภูมินี้แพ้ไม่ได้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อันนี้ของ โคตรเซียน
เหี้ย
<laughs> ตัวอะไรวะ
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเลขก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเดิมพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอา
กูเดิมพัน่ คนสุดท้ายโดนเพิ่มกูสองเท่า
จริงเหรอ
จั่วจั่ว อันนี้น่าจั่วแล้วกัน
มึงกล้าเดิมพันเปล่า
คนสุดท้ายโดนเพิ่มกูสองเท่า
เฮ้ย
โอ้โหเชี่ย
เอาไงเต้
เอาไป เอาบอมบอมต่อเลยบอมบอม
เอาไงเต้
อะไร
มึงเอาไง
กูกูกูค่อยเดินพันก่อน
น่าจะรอดนะดูจากสภาพแต่ละคนละ
ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รอบกู
ไง
สภาพแต่ละคนแล้วน่าจะรอดนะนี่
กูคงไม่น้อยที่สุดในวง
ของผมก็ นะ โดนสองเท่าถ้าคนสุดท้ายโดน
ไอ้เชี่ยนี่มากับดวงไอ้เย็ดแม่
เปิด
หนึ่งแต้ม
เฮ้ยเย็ดแม่กูว่าแล้ว
ไม่ต้องอันนี้ก็โดนแล้วโดนแล้ว
สี่แต้ม
สี่แต้มอ่ะสองเด้งด้วย
สี่สองเด้ง
กูไม่เดิมพันเหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละ
เออ
อันนี้เท่าไหร่
สาม
สามอีกยังชนะอีกไอ้สัตว์ของ
สามแต้ม
กูก็ยังชนะ
กูหกสองเด้งโดนสองเท่าสี่ที
พรุ่งนี้กูว่าพามันไปวัดเดี๋ยววะ
ไปแล้ว
เจลมเจลม ไอ้โต๊ดมึงตื่น
เฮียมึงมาแจกกล้วยเลยดิมึงมาแจกกล้วยเลยดิ
เจโรม ไอ้โต๊ดมึงแจกกล้วยก่อนไอ้สัตว์มึงตื่นเฮียแม่ง
มึง มึงทำสัญลักษณ์แจกกล้วยแล้วกูจะ
ไม่ไหวแล้วเต้
ไปรอบนี้จบปิดคลิป
ดีดกูจะดีด
ปิดคลิปละ
ไปเลย
ปิดเลยปิดเลย
เออปิดละ
โดนรอบนี้เสร็จปิดคลิปเลย
เอาเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปมึงทำสัญลักษณ์อย่างนี้ก่อนนะทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็โดนดีด
เออ
โอเคครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
โดนดีดก่อน
ก็อย่าลืมกินยาดองแล้วก็เหล้าขาว
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ๋ออย่าลืมกด
ไม่มึงมึงมึงเตือน
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแบบ
เตือน
อาจจะแบบว่ามันอาจจะมีแบบการกินอ่ายาดองหรือเหล้าขาวนะครับก็
อันด้วย แล้วก็การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
จริงๆมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับก็จริงๆมันเป็นแบบอ่าเป็นกิจกรรมในเกมด้วยนะครับ
เกมกัน
ใช่
ก็ขอแบบว่าอย่าทำตามนะครับก็
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
อยากให้ อยากให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำกับเด็กๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็
ที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้คำแนะนำ
มึงบอกพูดดีกว่ายัด
ยี่สิบ
แจกกล้วย
เฮ้ย
ไม่ไม่แจกกล้วยดิกูจะดีแบบแจกกล้วยอ่ะ
เออ
เหี้ย สี่ทีหนึ่งสี่ทีสองสาม
สี่ มา
เก็บเก็บอาการเก็บอาการไว้ก่อน
เอ้ย หนึ่งทีเนี่ย
ดีพร้อมกันเลยไหมดีพร้อมกันเลยไหมดีพร้อมกันเลยคนคนละสิบทีเลยคนละสิบทีไอสัตว์คนละ
ของมึง ของมึงสอง
เอ้ยแม่งแม่งมันเอาอ่ะ
สิบที คือไม่ไม่
มึงถือกล้อง
กูแพ้ทุกเกม
มึงถือกล้อง
สิบที
มาบอมบอมไก่เต้ดีคนละคนละสิบที
เออมามามา
ไง
มามึงโชว์กล้วยขึ้นมา
เพื่อเพื่อโซเชียล
โอเค
เพื่อคนดู
โอเค เอามา
อ่ะพร้อม
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
หน้าตา
หกเจ็ด
โคตรเก็บอาการอะ
แปดเก้าสิบ
รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็โอเคนะผมก็ จริงๆก็เด็กๆก็อย่าทำตามนะครับจริงๆก็ดิดนิ้วกันได้เล่นไพ่กันได้แต่ว่าอย่าไปดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรมันไม่ดีนะก็
อย่าอย่าอย่าแซะตามพี่ๆด้วยนะครับผม
ยังไง ก็จริงๆก็ ครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเติมแต่กล้วยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปล้วงคอก่อนนะขั้นเลยขั้นเลยก้อนขั้น